สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้ว การลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้วลงไว้แล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปนะคะค่ะก็มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะท่านสอบถามผอ.น้อยเข้ามาท่านบอกว่าท่านเกิดเดือนตุลาคมสองห้าศูนย์แปด เกิดเดือนตุลาคมสองห้าศูนย์แปดนะคะค่ะท่านก็บอกแจ้งมาเอ่อเฉพาะเดือนและปีพศเกิดค่ะไม่ได้แจ้งในวันที่เกิดนะคะค่ะท่านบอกว่าท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วเมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะซึ่งเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะช่วงนั้นค่ะก็ท้องถิ่นทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เก้าค่ะเอ่อก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปดค่ะถึงวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าศูนย์เก้าก็คือเกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เก้าค่ะก็ให้ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยห้าสิบเก้าปีในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าตามระเบียบเลยก็คือท่านอายุครบหกสิบปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่หนึ่งนะจ๊ะหากท่านอายุครบหกสิบปีในวันที่หนึ่งในเดือนที่ท่านเกิดท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์เป็นต้นไปกามาเข้าสู่คำถามสำหรับท่านที่สูงเฉพาะเดือนและปีพศเกิดมาก็คือเกิดเดือนตุลาคมสองห้าศูนย์แปดสอบถามผอ.น้อยมาลงทะเบียนไว้แล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหนค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะค่ะท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ค่ะท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปซึ่งเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นไปตามระเบียบนะคะระเบียบก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะจ๊ะค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมาส่งเฉพาะเดือนเกิดก็คือตุลาคม สองห้าศูนย์แปด เพราะฉะนั้นแน่นอนเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปแต่แต่นะคะค่ะถ้าหากท่านเกิดในวันที่หนึ่งนะคะถ้าหากท่านเกิดในวันที่หนึ่งตุลาคม สองห้าศูนย์แปด เดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์เป็นต้นไปนะคะก็คือจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปอันนี้กรณีที่เกิดในวันที่หนึ่งหากไม่ใช่วันที่หนึ่งค่ะก็ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์เป็นต้นไปนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปใต้คอมเมนต์ส่งมาให้ครบนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นวันที่เดือนที่และพศที่เกิดนะคะผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปนะคะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกลับลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ